ไอเทมเด็ดสำหรับคนที่มีปัญหาสายตายาวนะครับ ที่ไม่อยากพกแว่นหลายอันนะครับ หรือว่าไม่อยากมองลอดแว่นนะครับ เอามาดูนะครับ แว่นตานะครับเนี่ยนะครับผมโอ้โห พกมาแค่นี้เองนะครับ ผมให้ดูเลยนี่นะครับ ผมเท่มากๆเลยนะครับ แว่น ตัวนี้เป็น แว่นสายตายาวพับได้นะ เป็นเลนส์2ชั้นออกแดดเลนส์เปลี่ยนสีนะครับ ผมโอ้โหพับเก็บก็ง่ายนะครับ นี่เลยสวมเข้าไปเท่เลยนะครับ เป็นกันแดดในตัวเลยนะครับเนี่ยตัวนี้นะครับตรงจอนนี่ เดปป์นะครับ โอ้โหอย่างเท่วัสดุ Acetate แข็งแรงทนทานเลนส์บนมองไกลเลนส์ล่างอ่านหนังสือ ใครไม่ทราบสายตายาวของตัวเองนะครับแต่มีอาการมองไกลปกติอ่านหนังสือตัวเล็กๆไม่ชัด ลูกค้าเม้นอายุมาได้เลยนะครับ ผมมีวิธีเช็คสายตายาวตามอายุคร่าวๆให้นะครับ แต่ชัดกับตาเปล่าแน่นอนครับ กรอบแว่นตานะครับ วัสดุ Acetate แข็งแรงทนทานนะครับ นี่นะครับ บานพับนะครับ เป็นละ2ชั้นเลยนะครับ ผมงานหรูมากเลยนะครับ นี่นะครับ แข็งแรงทนทานมากพับเก็บก็ง่ายนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนการพับนะครับ เราก็พับเก็บแบบนี้เลยนะครับ ผม นี่นะครับ ผมจะใช้งานก็กางออกเอากางให้ดูช้าๆ กันอีกรอบหนึ่งนะครับ ผมนี่นะครับ แข็งแรงมากนะครับ งานเท่สุดๆเลยนะครับ ตัวเลนส์นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมจะเป็น multi-coat auto นะครับ ตัวเลนส์เคลือบกันรอยย่อบางผิวลื่นทำความสะอาดง่ายเลยนะครับ ผมจากราคาปกติหลากหลายพันนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์จัดโปรเหลือเพียง 990 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางของมีจำนวนจำกัดลูกค้า พิมพ์สนใจใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ ผมหรือว่าจิ้มในตะกร้าได้เลยนะร้านแว่นตาคุณหนุ่มออนไลน์มีหน้าร้านบริการตรวจวัดสายตาตัดประกอบแว่นนะครับรอรับได้เลยครับ